บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ การท่องเที่ยวโดยชุมชน คือการท่องเที่ยวที่สร้างคุณค่าสู่ความยั่งยืน เน้นในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และความเป็นอยู่ของคนในชุมชนแบบดั้งเดิม ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีของการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน ผ่านโครงการสานพลังประชารัฐ ก่อเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในหลายพื้นที่ เป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้เข้าถึงความเป็นไทยโดยแท้ ส่งผลให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชน เป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน เพื่อเป็นรากฐานที่ดีของการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน